มีตัวโดราเอมอนให้ด้วย map ยาวมาก แบบแบบ oh my god ไอโอ้เสียวตก วันนี้พี่ริต้าจะไม่ตกนะคะ พี่ริต้าจะตายอย่างเดียว พี่ริต้าสัญญา ตัวตัวตัวนี้ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ ตัวนี้คือตัวอะไรอะตัวนี้คือตัวอะไร <laughs> ตัวนี้คือตัวไรใจแอนที่แท้ทรูว้ายไม่เป็นไร เราเพิ่ง checkpoint มา อืมเออโอ้โห สู้ชีวิตมากจังหวะเมื่อกี้ สู้ชีวิตมาก มาก ๆ เลย ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ เห็นตั้งแต่หน้าปกเลยเนาะชื่อ map ว่า Doraemon Tower นั่นเองทุกคนก็คือหอคอยโดราเอมอนนะคะ เป็นตัวการ์ตูนนะคะ เรียกว่าตัวการ์ตูนในกำในกำนานในตำนานเลยนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่เคยดูก็น่าจะรู้จักผิวเผินเนาะโอเค แล้วตอนนี้พี่ริต้าก็อยู่กับ FC แตกรังด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาขึ้นหอคอยโดราเอมอนไปด้วยกันนะคะ ซึ่งหอคอยยาวมากวันนี้พี่ริต้าต้องใช้สปริงนะคะ เพราะว่า map มีสปริงให้เนาะโอเค แล้วในส่วนของตรงนี้นะคะ ทุกคนมีตัวโดราเอมอนให้ด้วย พี่ริต้าก็จะเป็นตัวโดราเอมอนโดราเอมอนไปอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนหวังว่า FC ทุกคนจะแต่งตามพี่ริต้าหรือเปล่าไม่มีใครตามมาเลยอ่ะแต่พี่ริต้าไปแล้วละกัน เพราะว่าพี่ริต้ากลัว กลัว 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 กลัวคลิปนี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็น่าจะยาวมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามัน มันยาว แบบมันยาวค่ะทุกคน อันนี้ก็คือสีฟ้านะคะ ก็เป็นสีของโดราเอมอนนั่นเองอึ๊บทุกคนคือพอเป็นตัวโดราเอมอนอย่างเงี้ยแล้วคือกะยากมาก กะระยะยากมากเลยค่ะทุกคน แต่เรามีสปริงนะคะ เราจะไปแบบชิลๆหรือเปล่า ไม่ชิล ไม่น่าชิลนะคะ นี่มี checkpoint ให้ด้วย นี่โดราเอมอนหมดไปนะคะ นี่เป็นสีเหลือง map สวยนะคะ ทุกคนเข้ามาเล่นกันได้นะ คือมี FC แนะนำพี่ริต้ามาก็เลยเข้ามาเล่นนะคะ ดีมากเลยอะ่ะพี่ริต้าเข้ามาเล่นก่อนแล้วรอบหนึ่งคือแบบ map ยาวมาก แบบแบบ oh my god ยาวมากๆ สีเหลืองนี่คือโนบิตะหรือเปล่า ต้องใช่แล้วไหม ใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะมีเฉลยให้นะคะ แต่คิดว่าก็น่าจะเป็นโนบิตะแหละเนาะโอ้เสียวตก วันนี้พี่ริต้าจะไม่ตกนะคะ พี่ริต้าจะตายอย่างเดียว พี่ริต้าสัญญา ไม่สัญญาละกัน ใช่ไหมเนี่ยโนบิตะจริงด้วย สีชมพูอันนี้ก็คือน่าจะเป็นชิซุกะไหม ต้องใช่แล้วแหละ ทำไมน้องๆไม่เห็นแต่งตัวเป็นโดราเอมอนเหมือนพี่ริต้าเลยอ่ะ ให้พี่ริต้าแต่งคนเดียวเนี่ย ตัวกลมอยู่คนเดียวเลยเนี่ยอือตอนนี้กลัวตายนะคะ จริงๆพี่ริต้าไม่ตกหรอกแต่วันนี้พี่ริต้าจะตายอึ๊บแบบยาวมากพยายามจะไม่ตกนะคะ วันนี้เพราะว่าแบบยาวเหลือเกิน ถ้าตกนี่ไกลมากๆเลย ชิซุกะจริงๆด้วย สีนี้เป็นสีของของตัวอะไรอะใจแอนเหรอ พี่ริต้าก็ไม่รู้อะสีฟ้าแบบเนี้ย คือถ้าเกิดเป็นโดราเอมอนก็จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม ทุกคนว่าตัวอะไรกันคะ คอมเมนต์มา พี่ริต้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ใจแอนหรือเปล่า ใจแอนจะแบบสีส้มๆหรือเปล่า มีใครเคยดูโดราเอมอนไหมคะทุกคน หรือว่าใครก็ได้ที่ไม่ดูโดราเอมอน อ๋อ ตัวนี้ตัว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 นี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ตัวนี้คือตัวอะไรอะตัวนี้คือตัวอะไร <laughs> ตัวนี้คือตัวอะไร มีใคร มีใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ริต้ามาด้วยนะคะ พี่ริต้ารู้แค่แบบ character หลักๆนะคะ เพราะว่าพี่ริต้าไม่ได้ เอ่อ พี่ริต้าเป็นคนไม่ได้ดูการ์ตูนนะคะทุกคน พี่ริต้าก็เลยรู้แค่ตัว main นะคะ แต่ว่าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่าเขาว่าเขาคือใครนะคะ นี่ขนาดมีสปริงนะ ยังแบบเดินทางช้ามากเลยอะนี่ไงใจแอนเจอใจแอนและใจแอนที่แท้ทรูว้ายไม่เป็นไร เราเพิ่ง checkpoint มา เมื่อกี้เราตกตรงนี้เลยนะคะอ้าวโอ้ยพี่ตัวพี่ต้าไม่ได้เป็นโดราเอมอนแล้วอะแต่ไม่เป็นไรเนาะพี่ต้าขี้เกียจขึ้นมาจากข้างบน เราเป็นตัวนี้เนี่ยแหละค่ะทุกคนง่ายดี เพราะตัวโดราเอมอนมันกะระยะบินยากค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวนี้ไปก่อนเนาะ ตอนนี้คือแบบโอ๊ย ตรงนี้คือห้ามกระโดดค่ะ ห้ามกระโดด ห้ามกระโดด แต่ตรงนี้กระโดดได้ ตอนนี้ เอฟ ซี แบบแตกรังมาก เอื้อ ตัวนี้คือซูเนโอหรือเปล่า พี่ต้าว่าใช่ ปากแหลมๆขนาดนี้ อุ้ย ตรงนี้เป็นสีชมพูคืออะไรสิ โอ้โหกระโดดสูง กระโดดสูง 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 กระโดดสูงมาก กระโดดสูงมาก เออเออไปนู่นเลย ดึง ไปนู่นเลย เฮ้ยเฮ้ยถึงไหมถึงด้วย เมื่อกี้เราตกไปแล้วรอบนึง อึ๊บ อ้ายไม่ถึง โอเค เกือบแล้ว ทามาโกะเหรอ ใช่ไหมพี่ริต้าถูกไหมคะทุกคน ทามาโกะไหม ถูกผิด เอ่อ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แต่น่าจะทามาโกะหรือเปล่า อุ้มเจ้า <laughs> โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้เสี่ยงตายมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนต้องเก็บเลือดดีๆนะคะ เก็บเลือดฉันไว้ในใจเธอก่อน ไม่รู้ เอฟ ซี ถึงไหนกันแล้ว อยู่ข้างบนพี่ริต้ากันแล้วหรือยัง คนนี้คือใคร คนนี้คือใครก็ไม่รู้ว่าทุกคน คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ พี่ริต้าไม่รู้จักนะฮะ เออโอ้โห สู้ชีวิตมากจังหวะเมื่อกี้ สู้ชีวิตมาก มากๆเลย ทุกคน ทุกคนเชื่อไหมพี่ริต้าเป็นคนไม่ดูการ์ตูน Amazing ไหม คนอะไรเกิดมาแล้วไม่ดูการ์ตูน พี่ริต้าเนี่ยทุกคน พี่ริต้าเกิดมากับเกมไง พี่ริต้าเลยไม่มีเวลาดูการ์ตูน พี่ริต้าเกิดมาพี่ริต้าก็เล่นเกมแล้วนะคะ พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่คนนี้คือ คือใครอ่ะ ลุง ลุงคือใคร ลุงเหมือนทหารเลยนะลุงนะ <laughs> หมายถึงลุงคนเมื่อกี้นะคะ โอ้ยเสียวตกเสียวตก แมปไกลไกลอ่ะทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะยาวๆหน่อยนะคะ ก็ทนดูกันหน่อยนะฮะ เย่อุ้ยตรงนี้คือล่องหน เสียวตกเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ตกหรอกเรา professional อุ้ยตรงนั้นต้องเป็นจุดไอ้นี่แน่เลยอะจุดที่แบบจุดสุดท้ายอะค่ะทุกคน checkpoint นี่ไงโดเรมี่ โดเรมี่มาแล้ว อันนี้คือโบเหรอ คืออะไรไม่รู้สีชมพูหน้ากากเหมือนหน้ากากเลยเอ้ยใกล้ถึงแล้วหรือเปล่าอุ้ยอู้เรามัวแต่ชมวิวและทิวทัศน์ไม่เป็นไร เมื่อกี้เรามัวแต่ชมวิวและทิวทัศน์นะคะ นี่น้องเหมียวเฮ้ยใช่แมวหรือเปล่า แล้วแมวเกี่ยวกับเกี่ยวอะไรกับโดเรมี่ล่ะ ไปน้ำหน่อยน้ำหน่อย อุ้ยพี่ต้ารู้แล้วมาฝั่งนี้ เย่ <laughs> ขอบคุณน้องๆแต่ละคนนะคะที่ช่วยเสียสละเพื่อนำทางให้พวกเราได้ไปได้นะคะ เย่ checkpoint ตัวนี้คือแมวเหรอ อ๋อแมว แมวของ แมวของใครสักคนไหม <laughs> ที่ต้าไม่รู้ ใครรู้บอกด้วยนะคะ โอ้โห คอมเมนต์ก็คือประมาณห้าร้อยหกร้อยเลยเพราะว่าบอกเยอะมากเลยแบบนี้ ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกว่าพี่ริต้าเนาะ ไม่รู้ว่ามี เอฟ ซี ถึงแล้วโอ้ยตอนนี้เราแบบอยู่สูงมากค่ะทุกคน เราอยู่สูง อะไรกันครับเนี่ย ตรงนี้ไปง่ายอะเนี่ยไปงี้ไปงี้คำไซโอ ต้องมีคนนำไปให้นะคะ นี่ฉันคอยแล้ว เฮ้ย น่าจะใกล้ถึงแล้วหรือเปล่า ความจริงใกล้แล้วนะคะทุกคน ความจริงใกล้เข้ามาแล้วหลังจากที่เราแบบโอ้โหมานานมาก แบบอะไรก็ไม่รู้ยาวมาก แล้วตรงนี้เราจะตายไหม ไม่ตายไม่ตายค่ะไม่ตาย เย่ อู้ อุ้ยอ๋อ คนนั้นคือคนสร้างแมป คนสร้างแมปน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้เหมือนภาษาอะไรอะภาษาเกาหลี เหมือนภาษาเกาหลีมากกว่า เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอโอ้ ห้ามกระโดด แต่คนสร้างแบบอาจจะเป็นคนเกาหลีไหม หรืออันนี้คือภาษาญี่ปุ่น ดูไม่ออกเลยค่ะ เกาหลี จีน ญี่ปุ่นเนี่ยจะใกล้เคียงกัน แต่พี่ต้าว่าคนสร้างแมปอะเป็นคนเกาหลี แต่โดราเอมอนอะญี่ปุ่น ใช่ไหม ใช่ ต้องใช่แล้วแหละจังหวะเนี้ยกระโดดไม่ได้เลยอะโอ้โห จะออกไปแต่ขอบฟ้า โอ้โห แต่ขอบฟ้าจริง อย่างสูงเลย ไม่ว่าจะสูงตายแล้ว เราต้องเดินเองแล้วแหละใช้สปริงไม่ได้แล้วโอ้ย เราจะตายไหม นิดนึง อึ๊บแหมใกล้แล้วใกล้แล้ว ความจริงใกล้เข้ามาแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ยังเหนื่อยเลยนะคะทุกคน เฮ้ยนี่ไง checkpoint แล้ว ต้องใกล้ถึงไหมโนบิตะมาทำอะไร ถึงแล้วเหรอ ไม่ อ๋อ อันนี้คือล่องหนอีกแล้ว มีใครไปถึงหรือยัง นี่ไงน้องๆรออยู่ มีใครไปถึงหรือยัง ยังไม่ถึงเพราะน้องๆรออยู่เนี่ยแหละค่ะ เฮ้ยแต่ว่าพี่ริต้าก็ตกไม่กี่รอบนะ เพราะว่ามันมีสปริงไง แบบนี้ก็คือแบบเรื่อยๆเรื่อยๆมากเลยอุ้ยนี่ไงใกล้ถึงแล้วจะถึงความจริงแบบจริงๆแล้วนะคะทุกคน นี่นะนี่นะจะถึงความจริงแล้วค่ะทุกคน เส้นชัยอยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่มันก็แสนไกลเย่ไปแล้ว อะไรกันครับเนี่ยยังมีต่อเหรอ ยังไม่หมดค่ะทุกคน อ่ะอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจริงๆ ริต้าจะ speed นะคะติด speed ทำเวลาสุดๆกระโดดไปด้วยการกระจัด ให้มันถึงเร็วที่สุดเย่ถึงแล้วค่ะเย่ นี่ถึงแล้ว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 ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแมพที่ชื่อว่า Doraemon Tower นะคะถ้าเกิดใครอยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวพี่ริต้าจะทิ้งลิงก์แมพไว้ใต้คลิปนี้นะคะก็กดเข้าไปเล่นกันได้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก ไอ จี พี่ริต้าด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะคะเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงนะคะทาง Story ไอ จี นะพี่ริต้าจะลงไว้นะคะจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะแล้วตอนนี้นะคะคนที่เข้ามาถึงนะคะเส้นชัยเป็นเพื่อนพี่ริต้านะคะก็คือน้องเอเชียน้องไม้น้องเทนนิสน้องไม้ไม้น้องนาเนยนะคะน้องอิงฟ้าน้องบัตเทอร์นะคะแล้วก็น้องโทมัสนั่นเองแล้วก็ไอดาด้วยเพิ่งมาเก่งมากๆเลยนะใครอยากให้พี่ริต้านะคะไปเล่น map ไหนหรือว่าหอคอยไหนใน Roblox เนี่ยสามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวพี่ริต้าจะทำคลิปออกมาให้ดูกันนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย